นักเรียนคิดว่าเมียหลวงหรือเมียน้อยร้ายกว่ากันฮะ มีคำตอบใน grammar นะครับ ให้จำแบบนี้ก่อนว่าคุณผู้ชายเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นคุณ subject ส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นคุณ verb ในภาษาไวยากรณ์นะ ทีเนี้ยถ้าเกิด subject กับ verb แต่งงานกันเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นสามีภรรยากันถูกไหมคุณ subject ก็จะเป็นคุณสามี ส่วนคุณ verb เนี่ยได้เลื่อนขั้นละกลายเป็น verb เมียหลวงมีตำแหน่งขึ้นมาแล้ว แต่คุณสามีร้ายนิดหนึ่งฮะ พาเมียน้อยเข้ามาในบ้านเป็น verb เมียน้อย เมียหลวงยอมไหมไม่ยอมฮะ เมียหลวงเนี่ยสั่งให้ verb เมียน้อยเนี่ยเดินตามหลังมาตลอดต้องเดินตามหลังฉันนะ เดินตามสามีได้บางครั้ง แต่ต้องเดินตามหลังฉันเป็นหลักนะ ทีนี้ให้จำแบบนี้ครับว่า verb เมียน้อยเนี่ยจะมี 2 แบบครับ คือมี to verb pure กับ gerund to verb pure verb pure หมายถึง verb ที่ไม่ผันใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วก็ gerund หมายถึง verb ที่เติม ing แล้วกลายเป็นคำกึ่ง verb กึ่งคำนาม เช่นคำว่า read แปลว่าอ่านเป็น verb ก็กลายเป็น reading การอ่าน swim ก็เป็น swimming การว่ายน้ำแบบนี้ทีเนี้ยในข้อสอบต่างๆอ่ะชอบถามครับว่าเมียน้อยอ่ะควรจะใช้รูปแบบไหนดี เอาแบบเสื้อน้ำเงินหรือเสื้อเหลืองอะไรเงี้ย ทีนี้จะรู้ได้ยังไง ให้ไปถามใคร ถามใคร ถามเมียหลวงฮะว่าชอบเมียน้อยแบบไหน ยกตัวอย่างนะฮะ verb เมียหลวงเนี่ยชอบเมียน้อยแบบ to verb pure เช่น plan น้อง plan เป็นเมียหลวง เขาชอบเมียน้อยแบบ to verb pure ดังนั้นเมียน้อยที่ชื่อว่า visit ต้องเปลี่ยนเป็น to visit เช่นสมมติเราบอกว่า I plan to visit my grandparents this weekend ฉันน่ะวางแผนที่จะไปเยี่ยมเยียนปู่ย่าตายายเสาร์อาทิตย์เนี้ย แต่ถ้าเกิดน้องเมียหลวงเนี่ยเป็นน้อง consider แปลว่าพิจารณา เขาอะชอบเมียน้อยแบบ gerund ดังนั้นน้อง join ที่เป็นเมียน้อยต้องเปลี่ยนไปละ เปลี่ยนเป็น joining เช่นเราบอกว่า I'm considering joining a gym to improve my fitness ฉันน่ะกำลังพิจารณาการเข้าร่วมสมัครเป็นสมาชิกของยิมเพื่อจะได้ร่างกายแข็งแรงอะสื่อประมาณนั้น หมายความว่านักเรียนต้องจำนะฮะว่า verb เมียหลวงตัวไหนบ้างที่ตามด้วย to verb pure ตัวไหนบ้างที่ตามด้วย gerund แต่ถามว่าจะจำทั้งโลกไหวปะไม่ไหวนะครับ เรื่อง tense 12 tense ก็ยังจำไม่ค่อยได้ อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วแหละ ดังนั้นแนะนำให้จำเป็นแนวข้อสอบไป เพราะแต่ละข้อสอบเนี่ยออกไม่ครบทุกตัวบนโลกหรอก เช่นข้อสอบ TOEIC อย่างเงี้ย ปัจจุบันน่ะถ้าตามด้วย to verb pure ที่เจอบ่อยนะ ก็จะมี plan prepare call someone expect expand something อันนี้เอาหยาบๆนะ ตามด้วย gerund ก็อาจจะมีแค่ consider spend hours แต่ชีวิตจริงเยอะแยะมากมาย ถ้าเป็นข้อสอบ TOEFL ซึ่งอาจจะกว้างกว่า ก็อาจจะเจอเมียหลวงที่หลากหลายมากกว่านี้ หมายความว่าจะสอบอะไร นักเรียนก็ไปท่อง scope ของข้อสอบอันนั้นนะครับ วันนี้ครูเบิร์ตแค่พูดคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวลอง test เอาแค่เมียหลวงที่เป็นน้อง plan กับน้อง consider ดูว่านักเรียนจำได้หรือเปล่านะฮะ อย่างเช่นโจทย์ข้อนี้มี verb เมียหลวงเป็น planning เมียน้อยเป็นอะไรดี เป็น to open ความจำดีมาก ถัดไปนะครับ มีเมียหลวงเป็น considered เมียน้อยจะเป็น hiring เป็น gerund นั่นเอง แต่ว่าเตือนนิดนึงนะว่าจริง ๆ แล้ว to verb pure เนี่ยอาจจะตามหลัง adjective หรือคำนามก็ได้นะ แต่ว่าในข้อสอบที่เบิร์ตเจอบ่อยๆเนี่ยมักจะตาม verb เมียหลวงเป็นหลักซะมากกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น I am happy to help you ฉันน่ะมีความสุขยินดีมากเลยที่จะช่วยแก อันนี้ตามหลัง adjective คือ happy ได้ หรืออาจจะตามหลังคำนามก็ได้ เช่น This is your chance to succeed. Chance แปลว่าโอกาส อาจจะได้ยินเสียงหมาเห่านิดหนึ่ง นี่คือโอกาสในการที่แกเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะ ดังนั้นภาษามันจะกว้างนิดนึงเนาะ แต่ให้จำ verb เมียหลวงไว้ก่อนนะว่า to verb pure หลายครั้งเลยจะตาม verb เมียหลวงในข้อสอบต่างๆอะนะครับ พอได้ประโยชน์เนาะ การที่เรียก verb เมียหลวงเมียน้อยสามีภรรยาอะไรเงี้ยครูเบิร์ตเรียกหลักสูตรนี้ว่า kinship grammar ซึ่งครูเบิร์ตเนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คนเดียวในประเทศไทยนะฮะ และครูเบิร์ตพยายามแทรกลงในคอร์สต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส TOEIC คอร์ส Writing and Grammar แล้วก็คอร์ส TOEFL ที่กำลังทำอยู่ด้วย หวังว่านักเรียนที่สมัครเรียนเนี่ยน่าจะเข้าใจภาษาอังกฤษ Grammar ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ